ค่าหัว140,000เรียบร้อยครับพ่อหนุ่ม ตาย เรียบร้อย เอาดี ตายไปซะพ่อหนุ่ม ขังไว้ เรียบร้อยตายนะ <laughs> เรียบร้อย โอเคครับ ก็กราบสวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านกันด้วยนะครับ ก็อยู่กับผมเอง Sharky นะครับ และในคลิปนี้ก็จะมาล่าค่าหัวอีกแล้วเช่นเคยนะครับ ในคลิปนี้ก็จะมาล่าค่าหัวด้วยผลหิมะนะครับท่านผู้ชมครับ ผลหิมะเนี่ยผมก็มองว่ามันก็ล่าค่าหัวดีอยู่นะ ถ้าเล่นเป็นแล้วก็ต้องใช้ความแม่นยำสูงด้วย เฉพาะ skill Z กับ skill C เนี่ยต้องเล็งแม่นๆนะ combo ในวันนี้ก็จะเป็นผลหิมะนะครับ ดาบบลูคนั่นเอง ดาบนี้เอาไว้ แช่แข็งแช่แข็งโคตรโกงเลย แล้วก็หมัดสายฟ้า V2 นะครับท่านผู้ชมครับตามนี้เลยนะฮะ combo เดี๋ยวก่อนอื่นเดี๋ยวมาตีบวกดาบเล่นๆก่อน ตีให้เป็นบวก1แล้วก็สลักหินด้วยเลยดีกว่า อ๋อโอ้ยใช้ของไม่เยอะ บวก damage 10%โอ้ย เพิ่มความโหดอยู่ ตั้ง 10% ดาบบลูคนี่ต้องใส่กับหิน น้ำแข็งครับ มีอะไรหินเท่ๆไหม หินดีๆกว่านี้ไหม ไม่มีแล้ว น้ำแข็งนี่แหละ เอ้ย กดผิด สลักอาวุธ หินน้ำแข็ง โอเค หลอมไปเลยครับ โอ้โห เท่ขึ้นมาเยอะเลยเว้ย มีออร่า เกล็ดหิมะ เฮ้ย โอเคครับ ไป ลุยกันเลยดีกว่า ฝากกดไลค์กดติดตามให้ด้วยนะครับ เฮ้ย มีคนมาท้า1-1ว่ะ โอ้โห ได้ลองคอมโบเลย มาครับ มาครับ โอ้ย มากูก็เบ้าเลย โอ้โห อยู่บนผลสั่นนี่หว่า เฮ้ย เมื่อกี้ลากโดนอะไรวะ โอ้โห
โอ้ยกูตาย
โอ้ยไม่นะไม่นะ คอมโบมั่วมากครับตอนนี้
โอ้โหกูตาย
เฮ้ยเหลือพันเดียวไม่นะ จะแพ้กันเหรอเนี่ย
โอ้โห
จะฆ่ามันได้อยู่แล้วแต่โดนส่วน โอเคครับมา รอบที่สองรอบที่สอง แก้ตัวแก้ตัว <laughs> กูน่าจะแพ้เช่นเคยอะ เรียบร้อยได้แก้แค้นเว้ยโอ้ยคอมโบเดียวตายครับ ไอ้เหี้ยคอมโบเดียวตาย หายเลยอะโคตรแรง ค่าหัว500,000เท่ากันเลยนะเนี่ย อุ้ย ว่าวอีกแล้ว โอ้ย skill B ไม่พร้อมแม่งเอ้ย เอ้ยต่างคนต่างสวนกัน อื้อหือ โอ้เสียเปรียบว่ะ กางอาณาเขตก่อนแม่มันเข้ามา อุ้ยเกือบตายชิบหายแล้วถ้าผมโดน skill B คือตายเลยเนี่ย เรียบร้อย แพ้ว่ะ สุดยอดฮะ แม่งเอ้ย โอเคครับก็ขอโปรโมทร้านตัวเองก่อนละกันนะครับอันนี้ก็เป็นร้านผมเอง ร้าน Sharky Shop นะครับเปิดร้านทุกวันเลยขายของเกี่ยวกับเกม King Legacy นะครับของที่มันเทรดได้ตอนนี้ก็ลดราคาของเกือบทุกชิ้นอยู่เหมือนเดิม นี่ขายพวกดาบนะครับขายของแต่งวัตถุดิบของอีเวนต์นะครับหินเวทมนต์ผลปีศาจรับทำของ V2 ถ้าหากใครสนใจก็มาอุดหนุนได้นะครับลิงก์อยู่ใต้คลิปเลย เรียบร้อยหรือเปล่าเฮ้ยไม่ตายเหรอ โอ้ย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 ชิบหายแล้วกูโดนอะไรเนี่ย ลากมันมาแช่แข็งไป เฮ้ย มันมีกี่ตัวกันวะสรุปมันคนไหนเนี่ย <laughs> ชิบหายจะตายเอา
ตายซะ
โป๊ะเอ้าชิบหายจะกด skill Z ไปโดนไอ้ skill จะกด skill X ไปโดน skill Z
เออ
โอ้ย แม่งเอ้ยกูจะตายเองแล้วเนี่ย ไม่นะ
เออ
เฮ้ย ค่าหัว140,000เรียบร้อยครับพ่อหนุ่ม
ตาย เรียบร้อย
<laughs> ได้มา 1,900
โอ้โฮ อุ้ยโดนลัด
ไอ้ชิบหายมึงใครเนี่ยฮะ บังอาจมาแย่งกู เออ โอ้ยโอ้ยโอ้โหโอ้โห อุ้ยมันก็เป็นอยู่มันก็เป็นอยู่ รอสวนดีกว่า โอ้โหโดนมันขาดก่อนเฮ้ย ทำไมมันโหดจังวะชิบหายเอาอยู่ๆโดนลุมเฮ้ยอะไรวะเกิดอะไรขึ้นมา
เอาดิ ตายไปซะพ่อหนุ่ม
เรียบร้อยบังอาจตะกี้นี่บังอาจคอมโบเดียวตาย โคตรโหดโคตรตึง
โอ้โฮ ลาก เฮ้ย ลากไม่ติด
หาย อื้อฮือ skill ไม่แม่นเท่าไหร่เลยไม่แม่นเลยดีกว่า
ขังไว้ เรียบร้อยตายนะ
<laughs> เข้ามาในวงหิมะเฉย
เรียบร้อยอย่างนี้ร่วงได้มาอีก 1,000
โอ้โหโคตรมัน โอเคครับคลิปนี้ก็เอาไว้แค่นี้ก่อนละกันนะครับนะเราไปเจอกันคลิปหน้า bye bye ครับผม ขอบคุณที่รับชมครับคอมโบนี้ผมมองว่ามันโหดมากเลยนะ นี่ คอมโบเดียวตายโคตรแรงโคตรโกง ไปฮะเจอกันคลิปหน้า bye bye